มาค่ะทุกคนมื้อนี้ตุกสิพาทุกคนไปย่างตลาดวัดกิ่งค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็นตลาดที่มีของป่าอาหารอีสานผักพื้นบ้านต่างๆ นานาค่ะ ผักมีแต่สดๆ สวยๆ เลยจ้า ที่เห็นข้างหน้านี่เป็นเพียงน้ำจิ้มค่ะทุกคนค่ะเฮาเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ ด่านแรกที่เฮาต้องเจอและต้องฝ่าฟัน ลอตเตอรี่ค่ะลอตเตอรี่ ยืนเรียงรายต่อกันห้าแผงเลยค่ะทุกคนย่างตรงไปเลี้ยวซ้าย กับด่านแรกอาหารทะเล มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลือกหมึกกระดองค่ะหมึกกระดองจะหมึกกระดองตัวอวบๆขาวๆเลือกเอาตัวงามๆค่ะ
ว้าว
เอาส่ำนี้แหละค่ะแม่ค้าแม่ค้าทำการใส่ถุงจ่ายเงินแล้วก็ไปด่านต่อไป บักหอยแครงราคาตามป้ายเลยจ้าหน่วยอวบๆพอได้กินอยู่จ้าย่างไปย่างมาหูสึกเมื่อยหลายย่างซุ่นผู้นั้นย่างซุ่นผู้นี้หูสึกวิงเวียนขายสิเป็นลมซื้อน้ำกินก่อนนะได้ดูดน้ำแล้วพอมีแฮงย่างต่ออ้อยเป็นของมักสร้าง แต่เฮาบ่แม่นสร้าง แต่เฮามากินน้ำอ้อยอะบอกให้หยังบ่น้ำอ้อยหวานหวานบ่ใส่น้ำตาลก็หวานจ้าบ่ใส่น้ำแข็งก็บ่เย็นเด้อพักจากเรื่องน้ำน้ำย่างมุ่งหน้าไปหาดักแด้ย่างหอดลานแพแวถามแม่ค้าดักแด้จักบาทแม่ค้าตอบข่อยมาจานละ50 บาท ลูกหลาเอ้ยย่างต่อไปก็เจอบักหอยย่างอีกหน่อยก็เจอกระปูน้อยออกจากหู้ถูกจับมาอยู่ในกระบะย่างไปย่างมาไปเห็นปลาไหลข่อยนึกว่าไผคิดว่าบละ
ปู
<laughs> มันบ่เกี่ยวกันเลยย่างต่อไปค่ะทุกคนต่อไปเป็นโซนผักสดกำถึกๆค่ะทุกคนค่ะ มาฮอดแล้วจ้าลานเห็ดตั้งใจมาซื้อเห็ดไปแกงจ้ะเห็ดอันนี้ก็คือเห็ดภูฐานค่ะคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้าแต่บ่แม่นเด้อจ้าเลือกเอาอย่างละนิดละหน่อยอย่างละขีดกับพ่อจ้าพอสิไปเฮ็ดแกงเห็ดร่วมต่อไปก็สิไปเลือกเห็ดขอนขาวมักคักจ้าตลาดนี่มักบ่อนที่เขาให้เลือกของเองได้สิหยิบสิหยุมเท่าใดก็เลือกเอาเห็ดกองข้างๆก็คือเห็ดกระด้างบ่ได้ซื้อดอกจ้าอยากบอกซื่อๆเลือกเสร็จแล้วก็จ่ายเงินเขาแล้วบัดเทื่อนี้ก็ไปเลือกผักขะแยงเอามาใส่แกงให้มันหอมๆเลือกได้กำที่งามที่สุดย่างไปสุดๆเลือกผักกาดจอง เลือกแล้วก็เลือกอีก เลือกปานซื้อทอง2 บาทผักกำละ5 บาทก็เลือกจนว่าตัดสินใจได้แล้วจ้ะพ่อค้าเอาสองกำนี่ละจ้าเป็นเงินจักบาทจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ย่างต่อไปแพลนกล่องไว้ๆให้พี่น้องเขาเบิงเป็นจังไดคะทุกคนผักสดบ่กำถึกๆกำละ5 บาท10 บาทก็มีจ้าพิกัดตลาดที่บอกไว้ตอนแรก ตลาดวัดกิ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ตลาดนัดมีทุกวันอาทิตย์ค่ะทุกคนมาตำกันเด้อ เป็นตาสะออนบ่จ้า ผักมีแต่สดๆ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่หน่อไม้แบบอลังอลังอลังการมากไผอยู่แถวนี้แต่ยังบ่เคยมา ต้องลองมาตำกันด้วยจ้า มีของเยอะแยะให้เลือกสรร เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเราก็ให้พ่อใหญ่ละเป็นคนถือของ ส่วนเจ้าของก็เลือกถือกล่องเบาๆ